เฉพาะกิจพญาเสือนะครับสนธิกำลังตำรวจทหารรวบตัวลูกชายรองผู้กำกับการกันตังจังหวัดตรังบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมกว่า 120 ไร่ครับชุดเฉพาะกิจพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นำโดยคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดนะครับร่วมกับ พลตำรวจเอกบัญชาปั้นประดับรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพันเอกธวัชชัยรักชีพรองผอ.กอรมน.จังหวัดตรัง คุณมาโนชวงศ์สุรีรัตน์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมและคุณสราวุธเพชรหวนหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่3สำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่4ภาคใต้พร้อมกับกำลังกว่า200นายนะครับเดินทางเข้าไปร่วมเพิกถอนสินทรัพย์สิ่งปลูกสร้างอาสินในพื้นที่จำนวน120ไร่3งาน70ตารางวา ของพันตำรวจโทสาธิตจันสอนนะครับซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสภ.กันตังจังหวัดตรังซึ่งได้เข้าไปปักหลักเสาปูนเป็นแนวรั้วแสดงสิทธิ์บนที่ดิน บริเวณหมู่ที่5ตำบลไม้ฝาดอำเภอสีเก่าซึ่งก็อ้างหลักฐานการแจ้งครอบครองที่ดินสค1นะฮะ เลขที่133 134 135แล้วก็ปลูกพืชผลอาสิน อย่างเช่นปาล์มน้ำมันมะม่วงหิมพานต์มะพร้าว รวมถึงยังสร้างขนำหลังคามุงกระเบื้องบ่อน้ำแล้วก็ประตูเหล็กเปิดปิดได้ทั้งสองด้านโอ้โหก็สร้างกันถาวรขนาดนี้ปลูกกันมากมายขนาดนี้
ค่ะ
มูลค่ากว่า600ล้านบาทคุณ
ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับได้มีการยื่นต่อกรมที่ดินเพื่อขอออกโฉนดนส.3 กแล้วในนามของนายธรวัฒน์ จันสอนนะครับและนางสาวธิดาพรจันสอนซึ่งก็เป็นบุตรชายและก็บุตรสาวของพันตำรวจโทสาธิตซึ่งในที่สุดเนี่ยนะครับคณะกรรมการตรวจสอบเอกสารสิทธิการครอบครองที่ดินสค1ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมก็ลงความเห็นแล้วว่าผู้อ้างสิทธิ์ถือครองไม่ได้มีการทำประโยชน์ในที่ดินแปลงดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะโดยนายมาโนชนะคะวงสุรีรัตน์นะคะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมกล่าวว่าเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมาเจ้าพนักงานที่ดินได้มีคำสั่งยกเลิกคำขอออกโฉนดที่ดินดังกล่าวออกไปแล้วโดยให้เหตุผลค่ะว่าจากการตรวจสอบปรากฏว่าที่ดินที่ทำการรังวัดไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะออกโฉนดที่ดินได้นะคะเนื่องจากไม่ได้เป็นผู้ครอบครองและทำประโยชน์อย่างต่อเนื่องจากผู้แจ้งสิทธิการครอบครองและสค1ดังกล่าวผู้แจ้งสค1ได้สละเจตนาครอบครองดังนั้นการครอบครองย่อมสิ้นสุดลงตามมาตรา 1377 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะกรณีนี้จึงเป็นการนำที่ดินที่ไม่มีหลักฐานแบบแจ้งการครอบครองที่ดินและไม่มีการครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินอย่างต่อเนื่องมาออกโฉนดที่ดินในที่ดินนะคะซึ่งทางราชการสงวนไว้เพื่อทรัพยากรธรรมชาติอันเป็นที่ดินต้องห้ามมิให้ออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินตามข้อ 14 วงเล็บ 5 ของกฎกระทรวงฉบับที่ 43 พุทธศักราช 2537 ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช 497 ผู้ขอจึงมิใช่ผู้มีสิทธิครอบครองที่ดินที่จะมีสิทธิ์ขอออกโฉนดที่ดินเป็นการเฉพาะรายตามมาตรา 59 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินได้เจ้าพนักงานที่ดินจึงได้มีคำสั่งยกเลิกคำขอออกโฉนดที่ดินดังกล่าวแล้ว
ขณะที่นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะครับหัวหน้าชุดเฉพาะกิจพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้มีการแจ้งสิทธิการครอบครอง3รายด้วยกันรวมกว่า และก็จากการตรวจสอบจากภาพถ่ายนะครับไม่เคยมีการใช้ประโยชน์มาก่อนเป็นป่าสมบูรณ์เป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติอย่างแท้จริงรวมถึงมีการแจ้งความไว้ตั้งแต่ปี 55 ซึ่งพนักงานสอบสวนสรุปว่าไม่มีผู้กระทำความผิดแต่จากการตรวจสอบล่าสุดครั้งนี้สามารถพบผู้กระทำผิดที่มาแสดงตัวยึดครองที่ดินนี้นะครับแล้วก็ทราบว่าเป็นบุตรชายของพันตำรวจโทสาธิตจันสอนเนี่ยแหละครับก็คือนายธรวัฒน์จันสอนจึงจับกุมแล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาบุกรุกแผ้วถางพื้นที่ป่าสงวนก่อนจะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายที่สภ.สีเก่าแต่ผู้กระทำความผิดก็สามารถยื่นขอประกันตัวสู้คดีได้ต่อไป ขณะที่นะครับนายธรวัฒน์จันสอนเองก็ได้ออกมายืนยันต่อเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมครับว่าที่ดินของตนแปลงนี้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างและพร้อมที่จะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ความจริงครับ
ค่ะ